เดิมเนี่ยคุณพ่อผมเขาเป็นคนก่อตั้งตั้งแต่ 30 กว่าปีที่แล้ว อาหารสไตล์แต้จิ๋วเนี่ยนะฮะดั้งเดิมเลย ชื่อร้านเนี่ยมันมีความหมาย เพราะว่าคนจีนเนี่ยเขาจะชอบหงส์กับมังกร คุณพ่อผมก็เลย เอาชื่อหงส์เนี่ยมาตั้งเป็นชื่อหงฟ้า อาหารสไตล์แต้จิ๋วแท้ๆเนี่ยมันจะเน้นเรื่องสีสันเรื่องรสชาติออเดิร์ฟทะเลเนี่ยเป็นของนึ่งคล้ายๆพวกติ่มซำอะไรทำนองนี้ฮะมีพวกกุ้งพวกปลาหมึกพวกหอยเน้นที่รสชาติวัตถุดิบที่สดสะอาดตัวที่เป็นหัวใจก็คือน้ำจิ้มมัน ปลาแดงห้ารสนี่เป็นปลาพื้นเมืองปลาพื้นถิ่นปลาเนื้ออ่อนตัวเล็กมาทอดจนกระทั่งเหลืองกรอบแล้วก็ใส่พวกสมุนไพรกระเทียมพวกพริกไทยอ่อนเอามาผัดเม็ดมะม่วงออกห้ารสอ่ะเปรี้ยวๆหวานๆเป็นกับแกล้มก็ได้เป็นอาหารหลักก็ได้ เป็ดปักกิ่งนี่เป็น signature เลยที่ร้านนี่ขายดีมาก <laughs> เป็ดคัดมาโดยเฉพาะแป้งคล้ายๆแป้งโรตีไงฮะเราทำเองรีดเองห่อหนังเป็ดแล้วก็ใส่แตงต้นหอมเนี่ยม้วนแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มที่เราคิดเองซึ่งมันไม่เหมือนใคร ยำปูนิ่มผักบุ้งกรอบสไตล์อาหารไทยสมัยใหม่น้ำยำกะทิกุ้งสับหมูสับผสมลงไปนิดหน่อยรสชาติจะออกกลมกล่อมเหมือนกัน กุ้งแชบ๊วยราดซอสมะขามคนนิยมมากกุ้งคัดไซส์นะฮะเต้าหู้อ่อนชุบแป้งบางๆทอดเนี่ยข้างนอกมันก็จะกรอบเหลืองสวยข้างในก็ยังคงนิ่มแล้วก็ราดด้วยน้ำซอสมะขามแล้วก็โรยด้วยหอมแดงทอดพริกแห้งทอดเม็ดมะม่วงรสชาติมันก็จะรสจัดจ้านเหมือนกัน ปลาบู่นึ่งซีอิ๊วเนี่ยถ้าพูดกันจริงๆเนื้อมันดีมากเอามานึ่งแล้วก็ราดก็เป็นน้ำซีอิ๊วสไตล์ฮ่องกงอะฮะ ต้มยำปลาม้านี่คือปลาม้าแม่น้ำของบ้านเราของที่นี่เองนะฮะเนื้อดีก็มาทำต้มยำน้ำใสเป็นอาหารไทยที่คลาสสิกพอสมควรที่อื่นมันก็หาปลาอย่างนี้แทบจะไม่ได้ เราโชคดีเหมือนกันที่เราได้วัตถุดิบที่มันเหมาะที่จะเอามาทำทั้งอาหารจีนอาหารไทยเพราะอาหารเนี่ยมันจะดีไม่ดีมันอยู่ที่หนึ่งวัตถุดิบมันต้องสดกรรมวิธีการปรุงเนี่ยเรียกว่ามันถูกสูตรถูกลักษณะเนี่ยมันจะเสริมกันเป็นอาหารที่เหมือนกับว่าเป็นเอกลักษณ์ไปหาทานที่อื่นก็หายากอาหารที่ปากน้ำโพเนี่ยที่นครสวรรค์เนี่ยนะจะไปทานที่กรุงเทพก็ไม่เหมือน